เป็นยังไงบ้างครับ BUS ทุกคนสุดยอดมากเลยนะฮะ BUS เป็นโอ้โหหอบกันใหญ่หอบกันใหญ่ โอ้โห ชุดวันนี้น่ารักมากอ่ะ หล่อไหม
ขอบคุณนะครับ พี่ก็หล่อพี่ก็หล่อกันนะ
สีน้ำตาลเข้ากับ BUS ไหม แล้วมี NPP City Patch ทุกคนเลย โอ้สุดยอดมากเลย
ใช่ครับ
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ BUS วันนี้ เอ้ยทิชชู่ไหมฮะ ทิชชู่หน่อยไหมพี่อรันโอเค
สักนิดสักนิดก็ดีฮะ
อ่า นี่เราก็ต้องเทปปิดด้วยนะทิชชู่ยี่ห้ออะไรไม่บอกนะ
สักนิดสักหน่อย
เออ เป็นความลับ
บอกทุกอย่างเลย
นี่นี่นี่
ครับ
แจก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 
ซับนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวแป้งหลุดครับ
ไอ้ที่ซับอยู่นี่ไม่ใช่เหงื่อนะพี่ท็อป
ที่ซับอยู่ไม่ใช่เหงื่อหรอกน้องเน็กมันคืออะไร
ทำไมครับ มันคือน้ำแห่งความสุข
น้ำแห่งความสุข
เพราะว่ามีความสุขที่ได้มาโชว์ที่ NPP กับทุกคน
ถูกไหมล่ะใช่ ถ้าเกิดว่าแบบถ้าไม่ได้มาที่นี่เหงื่อมันก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นเหงื่อเนี้ย
ไม่ใช่เหงื่อ
ไม่ใช่เออ เพราะถ้าไม่ได้มาที่นี่น้ำแห่งความสุขมันก็ไม่ออกมา
น้ำแห่งความสุข ใช
เอ่อ ได้มาเจอทุกคนนะฮะ โอเค เป็นยังไงครับ BUS ทุกๆคน ฝากหน่อยนะครับ การได้มางานในวันนี้ได้มามีความทรงจำพิเศษกับทุกคนแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
ผมก็จริงดีใจมากที่ได้แบบว่ามา NPP ในครั้งนี้ แล้วก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มา perform ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม เมื่อกี้ร้องหายใจทิ้งก็แบบทุกคนน่ารักมากมองตากันแบบว่าใส่เป้งเลยอะ
อืมแล้วมันเป็นเพลงพี่ว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับ BUS ในช่วงวัยนี้ด้วยนะ
ครับผม
มันเป็นเพลงที่เหมาะกับวัยที่จริง ๆ แล้ว ยังต้องแบบต้องผจญภัยต้องเติบโตขึ้นแต่ว่า
ต้องหายใจทิ้งอยู่
เออหายใจที่อยู่ไม่ใช่หมายถึงว่าบางทีก็อยากจะ
คือความชิล
มีความชิลบ้างอะไรอย่างนี้
ความ
แต่ว่าวันเอ้ยฮาโลวีนที่ผ่านมานี่เน็กไม่ชิลเลยนะ
อ๋อ
เป็นหมอผีใช่ไหม
ฮาโลวีนที่ผ่านมาคือต้องบอกก่อนว่าตั้งใจแต่งให้มันแบบว่าออกมาเป็นแบบนั้น
อือฮึ
คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบฮาโลวีนต้องแบบแต่งหล่อๆผีๆใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าไม่
เออ ไม่
ผมไอ้หล่ออ่ะมันหล่อได้ทั้งปีอยู่แล้ว
เออก็จริง
แต่ไอ้น่ากลัวเนี่ยมันมีโอกาสได้แค่ครั้งเดียวในหนึ่งปีไงก็เลยแบบว่าต้องขอหน่อย
ใช่ใช่พี่ ก็ว่าถูกนะ เพราะฮาโลวีนทั้งทียังไงก็ต้องทำให้แบบมันต้องหลอนไว้ก่อน
ใช่สำหรับ
อันนั้นคือเอ็กซิวมาป่ะ
คนอื่นหล่ออาจจะมาเป็นแบบอันดับหนึ่งของผมต้องเอาหลอน
ก็จริงก็จริงนะฮะ อย่างพี่มินนี่ก็ถือว่าหล่อเหมือนกัน ที่มินแต่งที่ถ่ายกับน้องเน็กอะ
ก็ ซีดอยู่
<laughs> ก็ซีดอยู่นะฮะ
ครับผม
นี่ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ที่ BUS เนี่ยได้ร่วมงานกับ NPP อ่ะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ2ซีซั่นที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับพี่กล่อง อยากให้พูดถึงพี่กล่องกันหน่อย
เอาจริงคือผมว่าตั้งแต่ร่วมงาน NPP มาตั้งแต่ตอน ซีซั่น1เลย อันนี้ซีซั่น2คือพี่กล่องอย่างนี้พี่กล่องคือทุกคนเลยนะของพี่กล่องคือแบบพี่ๆเขาทุกคนเขาน่ารักมาก ทั้งแบบว่า เรื่องการเขาเรียกว่าอะไรเวลาทำงานกับเรา หรือว่าตอนที่แบบว่ามาเจอเราหรือว่าเวลาพี่เขาเตรียมอะไรมาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเวทีหรือว่าเบื้องหลังที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเงี้ย
อืม
คือทั้งเวทีทั้ง สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนได้เจอมาในวันนี้ หรือว่าทั้งตัวเขาเรียกว่าอะไรบ้านกล่องข้างหน้า
อืม
หรือแบบว่า food support ข้างหลังหรือทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแบบว่าทำให้พี่กล่องหรือว่าพี่ NPP คือเขาแบบว่า เขา take care ด้วยใจอ่ะแล้วก็แบบเรารู้สึกได้ถึงสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราก็แบบ เราตื้นตันในสิ่งนี้แล้วเราก็ รู้สึกสนุกแล้วก็แบบว่ามันตลอดเวลากับได้ทำงาน NPP
อืมจริงพี่ก็เห็นด้วยกับน้องไทยนะจริงพี่ก็ทำงานกับคนที่ทำงานกับ
ใช่
BUS มาหลายแบรนด์แล้วแล้วก็รู้สึกว่า NPP เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เหมือนให้อิสระน้องๆมาก ให้แบบถามความคิดเห็นน้องๆตลอด แบบนี้ดีไหมให้แบบให้อิสระในการทำงานเยอะ แล้วก็แต่จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือ BUS ก็เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วน่ารักด้วยแหละจริงก็ต้องให้เครดิตตัวเองกันด้วย ที่ให้พี่ๆเขาเนี่ยสามารถทำงานกับเราได้มาเป็นซีซั่นที่ 2 เพราะว่า BUS เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้ว พี่ๆเขาน่าจะมีความสุขด้วยในฐานะของพี่กล่องนะฮะถูกไหมถูกไหมทุกคน เออนะฮะ
ทำงานกับพี่ท็อปก็มีความสุขนะครับ
โอ้โหขอบคุณครับน้องเน็ก
ครับ
ขอบคุณนะครับทำงานกับ BUS ก็มีความสุข พี่ก็ happy มากที่ได้ทำงานกับ BUS แล้วก็ทำงานได้มาเจอ BEUS ก็มีความสุข เพราะว่าบางทีความรักของ BEUS มันก็หลั่งไหลมาถึงพี่ด้วยพี่ก็รู้สึกเหมือนได้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ แต่เมื่อเช้าพี่มาสายไปนิดนึง รถเสียบนทางด่วน
เราบอก
บอกเขาได้เลย
แล้วตอนนี้รถอยู่ไหนครับ
Bad day แต่พอมันพี่มี bad day ได้มาขึ้นเวทีวันนี้ได้มาเจอ BUS ได้มาเจอทุกคนมันก็กลายเป็น good day ได้มาทำงานกับ NPP City มันก็กลายเป็น good day
แล้วตอนนี้รถอยู่ไหน
ตอนนี้รถอยู่อู่
อ๋อ
<laughs> เสียจริงดิเสียจริงเลยอ่ะวันนี้ไหนๆก็ไหนๆครับว่าเรามาถ่ายรูปเป็นความทรงจำดีๆ กันดีกว่าเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวช็อตแรก
ครับ
หันหน้าไปทางนู่นขอทางนี้ฮะ ให้ทุกคน
อุ้ย
เฮ้ยอะไรครับ
อุ้ยใช่หรือเปล่า
เอายังไงน่าจะไปทางนู้นก่อนมั้งใช่ไหม
เพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะต้องรอน้องพีมน้องพีม
น้องพิมพ์หายไปไหนอะ
น้องพีมติดภารกิจทางเสื้อผ้านิดหน่อย
อ๋อ
ช็อตหนึ่ง BUS 12 คนยืนกลางเวที
เรียนหนังสืออยู่
อ๋อหันไปทางนู้นก่อนหันไปทางนู้นก่อนครับ
งั้นระหว่างที่ให้พิมพ์ศึกษาอยู่นี่เรา
ทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มีวันเกิดใครใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเคโอเค
ทอล์กโชว์ทอล์กโชว์
เฮ้ยเอามาจากไหนอะเรามาจากไหนอะ
ระหว่างรอพิมพ์สำเร็จการศึกษาทางด้านเสื้อผ้า
ครับผม
พี่ท็อปมีความเห็นยังไงครับ
พี่ไทยคุณไปสอบมา
พี่มีความเห็นเรื่องอะไรครับน้องไทย
เอาคำถามไหนก่อนดี
เอา
ผมเองครับคุณผมเห็นคุณลงนี่ไปสอบทุกวันนี้คุณเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ผมก็ไปสอบมาจริงๆผมเลยปีหนึ่งวิชา
สอบจริงใช่ไหมฮะ
จริงๆครับ
โอเคครับโอเคถามไม่ใช่
ถ้าคุณอยากตามไปที่มอผมไปดูก็ดูได้ครับไปนั่งข้างผมสอบก็ดูได้ ผมก็จะเป็นกำลังใจในตอนสอบผมก็จะมีความสุขในตอนสอบครับ
ครับผมครับผมดีครับ
อันนี้พูดถึงสอบอะไรกันเนี่ย
สอบที่มอเขาไม่มีอะไรเขาโยงมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมงงอยู่
ไม่ภารกิจทางการศึกษา
ก็ลองมาเรียนดิ
เอ้ย
นี่ถึงกับอะไรไทยไปเรียนบ่อยถึงขั้นดิปเปอร์ต้องร้องเพลงให้
จริงคอปเปอร์มีเพลงให้ผมว่า
ไม่เอาจริงคอปเปอร์นี่เขาก็ไปเรียนบ่อยจนเขาหลงหลงหลงลืมลืมเลยเมื่อเช้าเนี่ย
อะไร
เขาหล่อเป็นพิเศษเมื่อเช้า
หล่อพิเศษเมื่อเช้าคุณเห็นไหมล่ะผมใส่ชุดนักศึกษากางเกงยีน คือต้องขอโทษเลยนะที่ดีเพราะว่าผมอะลืมไปที่บ้าน แล้วผมลืมมาลืมติดมาแล้วแบบบนรถมีกางเกงแค่นั้น เรียกว่าเป็นสไตล์แบบ swag swag
swag แก
swag แก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช็อตแรกเป็นทุกคนยืนเรียงแถวดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้ทีมสำเร็จการศึกษาหรือยังครับ
อะไรนะครับ
พีมสุ
พีมทำไมนะ
พีมไม่เสร็จไง
พีไม่เสร็จ
อ๋อนี่พีมอยู่ไหนเนี่ย
พี่เราเมื่อกี้
เอาท้องนี่เขาข้ามเวลากันท้องไม่รู้เหรอ
เต้นเสร็จแล้ว พีมเต้นแรงนิดนึง
พีมเต้นแรงไปหน่อย
อ๋อนี่พี่อยู่ข้างล่างเหรอเนี่ย
ใช่
นี่คือ
ทีมกำลัง swag อยู่
อ๋อ swag อยู่ข้างล่าง
ใช่
พีมเจ็บเปล่าไม่เจ็บใช่ไหม
ก็เลย
ไม่เสื้อผ้าเสื้อผ้า
อ๋อ
จับทำอะไรอ่ะ
โตเร็วไงพีมโตเร็ว คือเด็กโตเร็วก็โตขนาดที่อยู่บนเวทีได้
เฮ้ย
ใช่คือเด็กกำลังโตไง
ไม่ถ่ายอยู่หรอ
เต้นเต้นไปเสื้อก็ใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น
เป็นอย่างนั้นไป
อ๋อนี่รอน้องพีม
มีไหมครับพี่ท็อปมีอะไร list อีกอยากจะถาม
มีอะไรอยากคุยไหม
หมดแล้วเนี่ยก็วันนี้เป็นยังไงบ้างจุ๊บจับจุ๊บจับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยให้ทุกๆคนลาแต่เดี๋ยวเราเมาส์มอยรอพีมก่อน
งั้นระหว่างที่เราพิมพ์เราถาม
พี่ท็อปอ๋อ
อ่านป้ายไหมพี่อยากเพราะว่าเขาน่าจะให้ทุกคนน่ะอ่านป้ายนะว่า เดี๋ยวเขาเขียนกันมาแบบด้วยใจนี่ขอบคุณที่สร้างผลงานดีๆ ให้ได้ชมนะครับ สีเลมอน
เล
เลมอน
มีคนบอกว่า
เพลง
อยากสะบัด
ชีปุ่ง
Yeah.
ต้องบอกว่าตอนที่น้องๆไป busing เนี่ยทีมงานก็จะส่ง playlist ที่ทุกคนมีทำ playlist กันใช่ไหม
เฮ้ย
ทำ playlist กันคนละ playlist อ่ะ
ยังไม่ถึงครับ EP นั้นน่ะ
นี่คุณกำลังจะ spoil
อุ้ย
อ๋อถึงแล้ว
เฮ้ยเกินไปแล้ว
มันผ่านไปแล้วเนี่ย
ก็
มันยังไม่
ให้คะแนนกันไปแล้วใช่นี่
ยัง
ใช่นี่
ยังไม่เฉลย
แล้ว
พี่ท็อปเลือกใคร
ไม่บอก
เขา
รู้ป่าวว่าผมเลือกใคร
ไม่รู้
อ๋อไม่ได้บอกใช่ป่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วยว่าใครให้คะแนน
เอายังไม่รู้เลยว่าผมเป็นกรรมการอ้าว
ใช่
น้องพีมาแล้วน้องพีมาแล้ว
ไว้ตายแล้ว
เมื่อกี้ครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับน้องพี่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เป้าค่ะ
ขาดกันเลยทีเดียว
เป้าค่ะ
กางเกงอะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องตลกแล้วกัน
ขาดตรงเป้าหรือว่าตรงตูด
มันยิ่งกว่าขาดอีกพี่เมื่อกี้
มันยังไงอะ
มันเว้าลงไปเลยแหละ
ไม่แล้วความตลกคือผมเต้นเสร็จหันไปมองหน้าพีมพีมก็พี่ฮัท
ไม่เมื่อเอาจริงนะลงไปเลยเมื่อกี้ไม่ขอพูดก่อนอันนี้ไม่เวลาเขาช่างมันก่อนพี่ผมจะร้องไห้เมื่อกี้จริงๆตอนมันขาดเท่านี้ขอเล่าเลยนี่ I don't cheat ท่อนคุณนะครับ นี่ I lead the street lead เลย lead กางเกงแล้วขาดมันแขวกแล้วคือผมอะก็คิดอยู่ตั้งนานว่าเอ้ย หรือว่ายกมือดีวะว่าแบบพี่ขอเริ่มใหม่แต่ว่าผมแบบกลัวเพื่อนทุกคนเต้นอยู่แล้วเขาไม่รู้ไงเขางงว่าแบบเออกลัวทุกคนแบบ shot feel ทุกคนด้วย แล้วก็ผมก็พยายามเต้นแบบโอ้แล้วแบบว่าเขาก็ผมขอใครมีคลิปเมื่อกี้นะฮะ
ช่วย save น้องพีด้วยนะฮะ
ช่วย save ผมด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลงหลังเวทีจะร้องไห้
ช่วย save ให้หมายว่า save ปุ๊บแล้วส่งมาให้
แฮชแท็กครับผม save Peemwasu นะครับทุกคนวันนี้
ช่วย save กันหน่อยวันนี้ไม่ได้สีดำด้วย
สีอะไรอ่ะ
สนิทกันเกินไปแล้วพี่
บอกว่าสีน้ำตาลเหรอ
เอาเป็นว่า ขอเลยให้ save ช่วยกัน save คนที่เรารักเนาะเออ แต่ว่า
หนีบทั้งเพลงเลยพี่ทอมเมื่อกี้
เข้าใจ
ถ้าเต้นเป็นอย่างนี้
ตั้งแต่ต้นเพลงเลยเหรอ
ใช่เหลือเท่านี้
อ๋อ
แต่จริงๆตั้งแต่ต้นเพลงก็บอกได้นะที่หลัง
โอ้
พี่ว่านะ
ผมเรียนรู้แล้ว
ไม่เป็นไรมันแตะเป้าแตะครั้งแรก
แล้วหายใจทิ้งทำยังไง
ไม่รู้
ก็หายใจทิ้งไง ผมก็พยายามแล้วเมื่อกี้แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าผมได้พูดแล้วผมไม่นอยละตอนแรกก็นอยอยู่แต่ว่าได้บอก
ถือว่าได้ปลดปล่อยมันออกไป
โอเคครับ
ทุกคนไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ทุกคนจะชื่นชมในสปิริตของเราด้วยซ้ำ
ท่านี้เลย
สปิริตสุดยอดไหมครับน้องพีม แต่ถ้าใครมีคลิป
save มักเน่ผมด้วยครับ
save มักเน่ด้วย นะฮะโอเคเอาล่ะก็มาถึงช่วงท้ายของงานในวันนี้แล้วน้องพีมแล้วเขามีกางเกงสำรองเหรอ
เย็บเมื่อกี้
เย็บ
ไวมาก
ไวจริง
ไวจริงครับ
ฝีเย็บพวกแบบ
ต้องขอบคุณพี่ๆเขาครับขอบคุณครับ
สุดยอดเลยนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าครับวันนี้เดี๋ยวช็อตแรกเป็นน้องๆถอยลงมาสักนิดนึงไหมครับตรงนี้ไหม
อันนี้ยังจะกล้านั่งอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ นั่งเบาๆนะ
ผมต้องกลัวแล้วแหละท่อนพี่ฮาร์ททีหลังนะฮะ
ยังไงนะอันนี้ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวช็อตแรกเป็นน้องๆยืน12 คนแล้วก็ หันไปทางนู้นเลย
อ๋อหันทางนู้น
อ๋อ
ตรง ทั้งหมดแถวตรง
นี่มีตรงกลางกันผมไปยืนข้างหลังนี้หน่อย ฝีเย็บใครครับเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ
1 2 3 4
5 5 6อ่ะคุณแชร์กับภูโอเคครับ
พิมพ์เหยียบซ้ายนิดนึง
เราสนิทกันจังเลย
อันนี้เกมไม่แตกแล้วก้าวได้ก้าวได้
โอเคผมหลอนมาก
แล้วชอบตรงที่พี่บอกว่าไม่ได้ใส่สีดำด้วยวันนี้ สงสัยใส่สีมงคลมา
มอง
มองกล้อง
แฝดสุดหล่อ
1 2 3โอ้วันนี้เป็นความทรงจำดีๆครับกับชาวเมือง NPP City ทุกคน นี่ โอเคครับแล้วก็น้องบาสทั้งสองคนหันหลังครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา ให้ทีมงานถ่ายกับคนดูดีกว่านั่งลงนั่งลง
นั่งเบาๆนะพี่
นั่งเบาๆนะเพราะว่าเพิ่งจะเย็บเมื่อกี้
เรียนรู้แล้วครับ
ทุกคน ค่อยๆขยับนะครับผม
ครับ
นะครับพี่ๆจาก NPP Box นะครับขึ้นมา ถ่ายรูปกับน้องๆด้วยนะครับพี่ๆกล่องทุกคนนะครับ เอาไม่เอาแล้วโอเคครับผมงั้นก็ <laughs> โอเคครับหวังว่าวันนี้ BS นะจะสนุกไปกับพวกเราแล้วก็สร้างความทรงจำดีๆในวันแสนพิเศษแบบนี้นะครับอย่าลืมครับว่าวันนี้คือ #NPPxBus_OurDayInNPPCity นะครับอย่าลืมครับวันนี้ BS X P Bus อ้วน X พี่กล่องตลอดไปใช่ไหมน้องบีม
ครับ
เพลง คอนเสิร์ตหน้าอย่าลืม test ระบบ นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ผมในฐานะของ NPP City Guide นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งเจ้าเมืองทั้ง 12 คนให้อยู่ลาทุกคนกันให้เต็มคราบนะครับวันนี้ผม City Guide ท็อปนภัสชลีนชัยลาทุกคนไปก่อนนะฮะอยู่กันต่อกับ BUS ครับทุกคนบ๊ายบาย
เอาละไง
เอาละไง
อะไรอ่ะ
เอาไงดีอะเราอะ
ก็เป็นช่วงเวลานะครับที่พวกเรา BUS ได้ เก็บ moment ทุกคนให้ครบเลย ไป music มาครับผม
Music.